แซบแซบแซบมาแซบกันให้เสดิร์ดรับวันแม่บอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ยของทะเลต่างๆเขาสดสดเหมือนยกทะเลมาไว้บนจานเลยทีเดียวล่ะครับแถมเมนูย่างเมนูทอดรสชาติเนี่ยก็ไม่แพ้ใครสายยำสายแซบต้องโดนเพราะนี่คือร้านจบที่ยำ
น่ากินสุดๆเลยค่ะและตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านจบที่ยำคุณเบียร์และคุณนนท์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหเดินมาตามกลิ่นเลยนะ
สวัสดีค่ะ จริงค่ะ
ยำเนี่ยมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะ
คือกลิ่นได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าแซ่บอ่ะ
ถูกต้องเลยแล้วเมนูแต่ละอย่างที่นำมาโชว์ด้านหน้านี้ก็
ค่ะ
ฮะ
น่ากินด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยมันสะดุดหูมาก
โอ้ อะไร
ชื่อร้านอะ
อ๋อ
จบที่ยำ
เออ
ทำไมต้องชื่อนี้อะคะคุณนนท์คุณเบียร์คะ
ชื่อนี้มันมาจากเวลาเราสองคนชอบไปทานอาหารกันข้างนอกครับแล้วก็ผมจะเป็นคนออกความคิดเห็นว่าวันนี้จะทานอะไรดีมื้อนี้ทานอะไรดี
เออเธอเธอทานอะไรดีทางนี้
อ่า
ค่ะ
ก็ตอบว่า
อะไรก็ได้
ไม่จบสักทีนะคะ
ใช่ครับสุดท้ายแล้วพูดมาหลายเมนูก็จะมาจบที่ยำ
โอ้
ก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านครับ
อ๋อ ค่ะทานนั่นก็ไม่เอาทานนี่ก็ไม่เอาสุดท้ายก็เลยต้องมาจบ
อ่า
จบที่ยำค่ะ
ที่ยำเลยกลายมาเป็นชื่อร้าน
ครับ
เออ
โอ้โหแค่ story ชื่อก็บอกว่าน่าสนใจแล้วนะคะ
ชื่อดีนะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเลือกเปิดยำเปิดขายยำเพราะจริงๆมันก็มีหลายร้านเหมือนกันนะที่เขาขายยำอะค่ะ
ค่ะในช่วงนั้นเบียร์ออกจากงานประจำค่ะเลยอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็เลยเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดคือทำอาหาร
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เลยมาคุยกับนนท์ว่าจะทำอะไรกันดีนนท์ก็เลยถามว่าแล้วเราชอบทำอะไรก็เลยบอกว่าถ้าเป็นช่วงเนี้ยเบียร์ชอบทานยำ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คิดกันคุยกันง่ายๆอย่างนี้เลย
ฮะ
ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านยำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายมาสามปีได้ใช่ไหมคะ
สามปีใช่ค่ะ
โอ้เป็นช่วงโควิดพอดีนี่คะ
เออใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับโอเคเลยครับมีลูกค้าได้รู้จักร้านเรามากขึ้นครับแล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมดสามสาขาครับ
ฮะ
อ่ะที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ
มีที่ลาดพร้าวครับหน้าโลตัสหอวังนะครับแล้วก็จะมีที่จอร์จแฟร์แดนเนรมิตครับแล้วก็ที่บางบัวทองครับสามที่
อืม
โอ้สามสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
อืม ครับ
ค่ะเอาพอพูดถึงเรื่องของร้านยำมีเยอะนะ
จริง
เราเห็นร้านยำเยอะมาก
จริง
แต่จบที่ยำจุดเด่นคืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือจะเป็นน้ำยำของเราแล้วก็ปลาร้าของเราที่เบียร์เป็นคนคิดสูตรเองทุก
ครับ
อืม
อย่างเบียร์จะเลือกวัตถุดิบเองหมดเลยค่ะแล้วก็ขนาดมะนาวก็จะเป็นสวนของคุณพ่อเองจากเชียงรายเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะลูกใหญ่ๆนี่เหรอ
ใช่
ใช่ครับ
คะ
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบอะไรที่เลือกได้เลือกเองเพราะว่าเราก็สามารถควบคุมคุณภาพได้
ใช่ค่ะ ใช่
อืมนี่สดๆเลยจากสวนเองด้วย
โอ้โห โอ้โหทั้งปลาร้าทั้งมะนาวทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ว signature ถ้าบอกว่าเอ๊ะร้านยำมีเยอะแยะแล้วมีวัตถุดิบที่เราเลือกเองแล้ว
อ่ะ
Signature
เป็นเมนูอะไร
ถ้าเป็นเมนู signature จะเป็นยำจบที่ยำครับเป็นยำจานใหญ่
อ๋อชื่อนี้เลย
โอ้ตามชื่อร้าน
ใช่ชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่เมนูที่อยู่ด้านหลังนี้ไหมคะ
ร้านเลย ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋
ใช่ครับ
อุ้ยท่าทางจะใหญ่มากเลยนะคะ
อ
<laughs> คุณเอ๊ะต้องเห็นแล้วล่ะ
อา
ถ้าจะมารายการเราไม่เห็นแค่ภาพนะ
ค่ะ
อืม
ต้องเห็นตัวจริงของจบที่ยำ
อ่ะ
อา
ไปเลยค่ะคุณเบียร์
ได้ค่ะ
เอาล่ะ
ช่วยสาธิต ทำเมนูจบที่ยำให้เราดูหน่อยแล้วเดี๋ยวเชษฐาจะเสียสละชิมให้นะคะ
ไม่ต้องเสียสละหรอคะคนอื่นก็อยากเสียสละเหมือนกัน
ได้เลยอ่ะต้องมีอะไรบ้างคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เบียร์จะทำจบที่ยำนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสูตรปลาร้านะ
อืม
อ๋อ
คะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยำนะคะที่เบียร์คิดค้นสูตรขึ้นมาเฉพาะของร้านเรา
ค่ะ โอ้ยเข้มข้นมากเลยอะ
โอ้โห
ใช่
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือคิดสูตรเอง
ใช่ค่ะจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวค่ะ
บอกได้ไหม อ๋อ
อืม
แล้วก็ตามด้วย
น้ำมะนาวค่ะใช่
มะนาวสวนคุณพ่อ อ่
นี่
ค่ะนี่ส่งตรงจากเชียงรายเลยนะคะ
า ค่ะแล้วปลาร้าที่บอกปลาร้านี่คือยังไงคะคัดเลือกยังไงคะ
อันนี้ อันนี้ปลาร้าจะมีหลายหลายแบบหลายตัวมากเลยค่ะแล้วก็อันนี้ก็คือจะคิดเป็นสูตรของเราเองค่ะ
ค่ะ อื
อ๋อ
ใช่
ม
หลายสูตรเลย
ใช่คุณแม่คุณแม่เป็นคนคิดครับ
คิดนานไหมคะ
อ๋อ
คุณแม่มาด้วยนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณแม่อยู่ตรงนู้นแม่ครัว
ค่ะ เออ
แม่
คุณแม่จริง
ใช้เวลาปรับสูตรนานไหมคะ
ประมาณอ่าจริงๆแล้วอะค่ะแค่เราเราเป็นคนทานปลาร้าอยู่แล้วส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะกว่าจะแบบ
ค่ะ
อืม
อืม
ลงตัว
โอเค
ใช่ค่ะ
อ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
และ เอาทีนี้วัตถุวัตถุดิบสำคัญจบที่ยำเนี่ยต้องเป็นอะไรคะคุณเบียร์
อา
วัตถุดิบสำคัญเลยก็คือจะเป็นน้ำตาลนะคะแล้วก็
อือฮึ
อ่ามะนาวมะนาวเราจะเน้นใช้มะนาวสดคั้นวันต่อวันเท่านั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอ่าถ้าปลาร้าเนี่ยคือเราจะเน้นแบบว่านัวแต่ว่ากลิ่นไม่แรง
อ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นไง
โอ้ย
เดี๋ยวเบียร์ราดเลยนะคะ
จังไหนจังไหน
หอมหอมค่ะหอมค่ะแต่ว่าอันบอบเหม็นอืม
อ่า
อุ้ยราดลงไปแล้วในในจานต้องมีอะไรบ้างคะคุณเบียร์
ค่ะ ในนี้ก็จะมีอ่าปูม้าสดปูม้าสุกนะคะแล้วก็กุ้งสดกุ้งสุกแซลมอน
ค่ะ
ไข่แดงเค็มแล้วก็หมูยอแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ใช่ค่ะ
จานเบ้อเริ่มเลย
ใช่ แต่เราว่าเขินเลยเนาะ
นะ
ทางไงคะ
แซลมอน
โอ้โห
โอเคนี่แหละค่ะ
เอาได้ไปหนึ่งอู้ตายแล้วขออนุญาตดูใกล้ๆนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถาม
ยกไหวไหมครับไหวไหม
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ดาว
วัตถุดิบแน่นไงเออ
จานใหญ่ขนาดนี้
วัตถุดิบแน่นและเครื่องแน่นมากและก็หนักมากจริงๆ
เออ
อ่ะดิฉันจะช่วยผ่อนคลายความหนักของคุณด้วยการชิมให้มันเบาลง
ถ้าดิฉันจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะเห็นคุณเช็ดจานเช็ดช้อนแล้วเรียบร้อย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาล่ะ
ถือให้ครับ
คุณช่วยดิฉันเลย
มาค่ะยังไม่
อ่ะให้คุณนนท์ถือให้เลยเหรอ
ไม่ดิฉันไม่ได้ปฏิเสธเลยนะคะ
ค่ะช่วยกันช่วยกันโด้งพี่ขอ
จะยังไงดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้นนท์ถือ
อนุญาตนะ
ได้เลย
ให้ค่ะ
อันนี้ผมถือให้ครับผมถือให้
ครับ
ขอเป็นกุ้งสดแล้วกัน
ได้ค่ะ
เออ
เอ้ยกุ้งกุ้งอะไรนี่กุ้งสุก
อันนี้กุ้งสุกค่ะ
อันนี้กุ้งสุกครับ
กุ้งสุก
ใช่ค่ะ
กุ้งสุก
อา
กุ้งสุก
ขอเป็นเอ่อ
น้ำปลา
แซลมอน
โอ้โฮ
ไปแล้วนะ
เน้น ๆ เลยอะ
แต่ใครหัวเราะคะทางด้านนู้นคะแค่พูดว่าแซลมอนเฉยๆ
อา โอ๊ย
โอ้
อันนี้
ย
อยากถามตัวนี้ครับราคาเท่าไรครับ
ครับ
ถ้าเป็นเมนูนี้
ห้าร้อยสิบเก้าบาทครับ
โอ
ห้าร้อยสิบเก้า
้ย
บาท แล้วอย่างกระแสตอบรับสำหรับเมนูนี้เป็นไงบ้างครับ?
อืม
ดีครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะมากันหลายท่านใช่ไหมครับก็คือถ้าเป็นยำจานเนี้ยก็จะได้อาหารที่หลากหลายครับ
เออ
มีกุ้งมีปูม้ามีแซลมอนนอร์เวย์มีหมูยอมีไส้กรอก
อืม อืม
โอ้โ
ดิฉันจะชิมแต่น้ำ
ไข่แดงเค็มด้วย
ฟังดีๆนะเ
น้ำยำ
ฮ ยังไงครับ?
ขาบอกว่าแซลมอนนอร์เวย์นะ
ใช่ครับ
เป็นไงอะ?
ใช้คำนี้นะแซลมอนนอร์เวย์
ใช่
เฮ้ย
ต้องเลือกที่ดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าจะได้ทานดิบได้แบบไม่มีพยาธิครับ
เนาะ นั่นไง
อุ๊ย
จูด้ง
โอ้โฮ
อยากชิมไหม
เดี๋ยว อา
ใช่ไหมครับ
<laughs> ถ้าคุณจะโผล่มา
เดี๋ยวผมเหลือเหลือท้องไว้กินนะนี่
อ๋อถ้า
อ๋อ
อา
คุณจะโผล่มาสักขนาดนี้แต่ว่าอ่ะคุณยังไงฮะ
รสชาติเป็นไงครับ?
มันอร่อยมากเลยค่ะคุณมันกลมกล่อม
เออ
ค่ะ
เค็มเปรี้ยวหวานเผ็ดลงตัวมาก
เออ
ค่ะ
ดิฉันสามารถซดน้ำยำเปล่าๆได้เลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะคะ
เอาในเรื่องจริง
คือความนัว
เออ ๆๆ
มันไม่ได้นัวแบบไปทางใดทางหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่แบบทุกอย่างกลมกล่อมจริงๆอ่ะเพราะว่าเราต้องบอกนะเพราะว่าเราทานยำกันมา
ค่ะ
วางวางได้เลยนะครับ
เยอะนะคะค่ะแล้วก็หลายร้านเนี่ย
อืม เนาะ
มันจะบางทีก็เปรี้ยวไปเค็มไป
เออ
นัว
อันนี้นัวจริงๆจบที่ยำนี้เลย
จบที่นี่แหละค่ะ
เออ
แต่มีอย่างอื่นให้เลือกด้วย
เห็นบอกว่าเมนูอีกเมนูหนึ่งก็เด็ดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
ก็คือคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
เฮ้ยยังไง
ใช่ครับ
เออ อันไหนครับ อันนี้ใช่ไหมครับ?
อันนี้ค่ะ
อันนี้เลยครับ
อ๋อ
ซึ่งจานนี้เราทางร้านนะคะจะคัดคอหมูแท้พิเศษนะคะ แล้วก็ให้เขาตกแต่งมันน้อย
อืม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ หมักหนึ่งคืนค่ะ
หมักข้ามคืนหนึ่ง
อุ้ย
ใช่
คืนด้วยงั้นตอนนี้ไม่
เออ
อืม
ต้องรอช้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหั่นให้เลย
ขออนุญาตเสิร์ฟเลยค่ะจัดเสิร์ฟมาเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูของทางร้านจบที่ยำนะคะงั้นระหว่างนี้ถามคุณนนท์อีกทีแล้วกัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะว่าเราจะทานเมนูอะไรได้อีกไหมในอนาคตคะ
ใช่
ก็วันนี้มีเป็นเมนูใหม่ด้วยครับที่ทางร้านเพิ่งทำขึ้นมาก็จะเป็นตำไทยครับแล้วก็
ค่ะ ตำไทย
อ๋อ
ตำปูปลาร้าครับ
โอ้โห
โอ
นะเมนูส้มตำกับ
้
ค่ะ
เมนูยำเนี่ยคู่กันเลยอย่างดี
ใช่
ค่ะ
เป็นเมนูในอนาคตถ้าใครใครไปทานที่ร้านก็จะได้ทานแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อ
นะคะ
ก็ไปทานแล้วก็ไม่ต้องแยก
เออ
เอาแซ่บๆรวมกันไปเลย
ถูกต้อง
เออ
นะคะ
อ๋อ
อ่ะไหนๆก็วันนี้ทั้งสองท่านมาถึงที่รายการคู่กัดสะบัดข่าวแล้ว
อา
ค่ะ
นะคะมีโปรโมชั่นอะไรหน่อยไหม
เออ โพรโมชัน
มีครับ
อา ๆ
อ่าโปรโมชั่นในวันแม่นะครับ
อ๋อ
จนถึงวันจันทร์เลยครับเราจะ
ค่ะ
ลูกค้าที่มาทานยำที่ร้านนะครับสั่งยำเมนูใดก็ได้เราจะแถมอ่าส้มตำหนึ่งจานครับเลือกได้จะเป็นตำไทยหรือว่าตำปูปลาร้าก็ได้ครับ
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
นะคะเอาเมนูคุณจะสั่งอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คุณจูด้ง
ไม่สั่งอะไรแล้ว
กินคอหมูจิ้มแจ่วก่อนเลย
ไม่รอใครสั่งแล้วนะคะเข้าปากไปเรียบร้อยงับงับงับ
แต่สังเกตคอหมูเขาคือไขมันน้อยจริง
อย่างเงี้ย
อร่อยมาก
แล้วชิ้นใหญ่
โอ้ย
นุ่มมากคุณ
จูด้ง
โอ้
รอ
ย
โอ้โฮ เนื้อแน่น
อืม
โอ้โฮกำลังดีเลยครับ
อืม ก็
ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นความอร่อยความนุ่มความหอมความนัวเนี่ยเพราะว่าเขาคัดเลือกแต่สิ่งที่ดี
ค่ะ อืม
ใช่
อืม
นะคะเอาฝากร้านกันหน่อยค่ะพิกัดอยู่ที่ไหนบ้างคะ
อ่าจบที่ยำสาขาลาดพร้าวนะครับจะอยู่ที่หน้าโลตัสครับผม แล้วก็จะมี
นะ
ค่ะ
จบที่แฟร์แดนเนลมิตนะครับ จะอยู่ที่ล็อกเฮดห้าครับ
ค่ะ อ่านะหรือว่า
แล้วก็จะมี สาขาบางบัวทองด้วยครับอีกหนึ่งสาขา
ได้เลยนะใครสนใจไปไม่ถูก
ครับ
หรืออยากจะโทรจองโทรสั่งก่อนก็เบอร์โทรหน้าจอนี้ได้เลยหรือ
อืม
Facebook ก็สะกดจดที่ยำ
ที่ยำ
เออ
ครับ
นะคะ